สบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง นี่เฮามาเกี่ยวมามัดข้าวซ่อยน้องชายพี่น้อง เฮ็ดกินนะ
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง มามัดข้าวซ่อย
มัดข้าวซ่อยผู้ใด
น้องชาย
ซ่อยน้องชายพู้น เจ้าของนาพู้น มัดข้าวคือพากันเข้าป่าลุ่มๆ
เขาเจ้าตัดเนาะ
พู้นมาเบิดครอบครัว น้องเขย น้องสาวพู้น น้องชาย หลานก็มานำ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ โซ่พุงอยู่ พาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน มาเป็นตากล้อง มาซ่อยคือกันนั่นแหละ ว่าแล้วมาเป็นตากล้อง หากว่าทันฮอดยามมัด กำลังแล้วไฮ่ที่ 2 พี่น้อง ไฮ่ 1 อยู่ลุ่มพู้น บ่ได้ถ่าย อยู่ในลุบๆพู้น ไฮ่ที่ 2 หั้นเด้คนมัด คนเป็นเท่าใดพู้น เพิ่นบ่ได้จ้างนะพี่น้อง มาซ่อย เพิ่นบอกว่าสิฆ่าเป็ดให้กิน บัดมาฮอดไก่ก็บ่มี เป็ดก็บ่มี มีแต่สิฆ่าให้เป็ดกินว่าซั่น เว้าแบบนี้เป็นตาอยากเมือ เป็นตาอยากเมือ แต่ว่า พู้น เป็ดท้องกระโปรงวานซืนนี่ เพิ่นว่าสิฆ่าให้กินนั่น เอาเมือเลี้ยง เมือเลี้ยงเอาเองเพิ่นว่า โพดโพ ลุบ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 ขนาดนี้ มาตั้งกว้างตั้งไกล บ้านหนองไฮพู้น แซวๆอยู่พู้น ลงแขกกันมัดข้าว พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ
เนาะ มัดใส่แล้วบ่นี่นะ หญ้านี่มันนี่
กูมัดข้าวมัดฮอดหญ้า
มือจักลาย
เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่ไหม แนมนะติ
อีหยัง
มัดบ่เป็นอีหลีพี่น้อง
เป็น
คือเฮ็ดเฮียซะอยู่ซะ
เอ้า
เป็นลาวอะ
เก่าแล้วมัดข้าวนะ
โอ้ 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 งัวควายก็ปล่อยไล่ลังลงมาแล้วพู้น
บ่ถนัด เขาตัด
แม่นหมดพู้น หอบที่ตัด บ่ทันได้มัดพอดีพู้น คนมัดก็เจ็ดแปดคน มีแต่คนในครอบครัว บ่แม่นบ่ได้จ้างดอกอันนี้นะ
บ่แม่นมัดข้าวเด้พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
หญ้าใส่
มัดข้าวก็มีแต่หญ้าซี่กระเดอยู่ ใส่นำกันหมดเลย คือไวแท้ เฮ็ดไวใส่กล้องบ่
นอนคนไวอยู่แล้วเนาะ
คือคนไวอยู่แล้ว ใส่หน้านะ
เฮ็ดแฮงได้นี่
ใส่หน้านะ หั่น
กำลังเสิร์ฟ
กำลังเสิร์ฟๆ เดี๋ยวเบิดแฮงก็บ่มีแฮง ซ่ากว่านี้บ่
ไวกว่านี้
ข้าวเพิ่นตัด มันก็เลยมัดยากจักหน่อย ผู้อันนี้แฮงจักอีหยังผู้ เสือ
ไป
เอาเสื้อแน่ผู้มัดข้าวพุ่นน่ะ ผู้ ทั้งข้าวทั้งหญ้าใส่กันเบิดเลย
ก็เห็นมันนี่ไง
อันนั้นก็ข้าวเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเด้อพี่น้อง อันนั้นนะ บัดนั้นสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ผู้
คนนี้มาแน่นอนเนาะ
หลังจากที่เฮามัดมาพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้หลายไฮ่เติบเลย แดดก็แดดโพดโพ แดด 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 ผู้ ตั้งแต่เริ่มผู้ ได้หลายเติบ ทำอิดมัดนำกัน บัดนี้กระแจกกระจายกันไป ห่างกันไป ห่างกันไป มันได้หลายไฮ่ละ แดดแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย พักเมื่อยเมื่อกี้นี่ มัดซอยเขาหน่อยหนึ่ง หนึ่งดอก หักเมื่อย หักก็พักเมื่อย หลังจากพักเมื่อยแล้วก็มามัดต่ออีก บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผู้ยังหลายอีหลีผู้ ยังอยู่เซิงรถผู้ รถจอดไว้อยู่เทิงผู้ บ่แล้ว บ่แล้วก็ป้าเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นมัดเอง บ่ทันได้เปิด
ใหญ่เนาะ
กำลังเปิด
เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เขาลายรอ เขาเกี่ยว เขาตัด
กำลังสิเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังคักๆ เลยพี่น้อง กำลังสิเสร็จ คนเสร็จ แต่ว่านายังบ่แล้ว
มันเมื่อย
เมื่อย มันแดดโพดโพ สาวการ์ตูนเฮ็ดหน่อยหนึ่ง ไปนั่งพักผ่อน 2 ชั่วโมง เฮาก็มาอีกนี่
ยังบ่แล้วอยู่ เขาลายรอ
เออ ฮอดแต่นี่แล้วก็ลงไปทางพุ้นพุ้นล่ะ พุ้นฮอดต้นจิกพุ้นเด้พุ้น
ต้นจิกไหน
กกจิกเด้
เออ เกี่ยวนี่
เออ นี่เกี่ยวแน่ๆ นี่ เฮ้ย มือเขานี่ ซื้อลงมานี่ นี่ นี่ มื้อนี้นะบ่แล้ว มื้อนี้จังได๋ก็บ่แล้ว บ่แล้วก็ย่านะพี่น้องเนาะ
บ่แล้ว
แต่คนน่ะสิแล้ว แล้วคนน่ะเดี๋ยวนี้นะ
บ่แล้วก็ยังบ่หลายเนาะ ยังบ่หลายจะได้คำอะไร
ไปอยู่ฮ่มไปหำไป ผู้หลานชายก็ย่างยามอยู่ เอาไป ป้า ป้าไปส่ง ป้าไปส่งอยู่รถไถเด้อ
มัดใหญ่ มัดใหญ่
มัดใหญ่ มัดใหญ่นะ หัวใหญ่หรือห่วงเข่าใหญ่
หัวใหญ่คนรีบ
หลานน่ะก็หนีนะกว่าแดดกระดอกกระเดี้ย เร่งงาน เร่งงาน โอ้ย มันค่ำแล้วมันสิบ่แล้ว โพดโพ โพดโพ ป้ากับหลานคุมงานอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสิตีป้ากับหลานเลย ก็ซอยอยู่ เห็นว่ากะบ่แม่นสิบ่ได้ซอย บาดซอยบาดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เว้าเอา เว้าอะไรพวกนี้ ใส่ลายป้ายสี
เพราะมันใหญ่โพด
ว่ามีแต่ซอยเว้า เพิ่นว่าบ่ได้ซอยมัด เพิ่นว่า ไผสิไปถ่ายเฮิงปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บัดเช้าถ่ายแล้วก็มัดแต่ว่า นี่หัวหน้าคุมงานใหญ่เฮา หมวกก็บ่ใส่ ยืนเสื้อแดงแฮดๆ อยู่ ไปเอาหมวกนำพ่อน่ะมาใส่ไว้ ไว้ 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 อยากขึ้นแหละ ขึ้นจังได๋บ่ทันได้แล้ว บ่เห็นบ่ยังเท่าใดไฮ่ผู้ พอดีบ่าวเลิงสิหาย
อย่าลืมเลือกต่อให้ได้บ่
ผู้
ยังลายกระโดด
ยังลายกระโดด หักษากระโดดผู้มัดกะ
ไปกระโดด
ขึ้นเฮือน ขึ้นไปหาไผ เอาไปส่งให้อีลุงทิพย์พู้น ผู้ยังหลายไฮ่พี่น้อง บ่แล้วดอกมื้อนี้ค่ำเลย สิน้อยค่ำเลยเฮาก็เมือแล้ว บ้านไกลก็ดอก ย่านผี รถก็มี ย่านผีลัดทางเฮ้ย ย่านแต่ว่าหน้าคือผีนี่ ผีแฮงว่าหมู่มันแล้ว ผู้ยังหลายไฮ่ผู้ น้องพ่อยก็ไฮ่มัดทั้งผู้ ยังปงผู้ แสงแดด ฟองแดดกล้าจนค่ำแล้ว 4 โมงแลงแล้วตอนนี้นะ ลงมาตั้งแต่บ่าย 2 ลงมาตั้งแต่บ่ายโมงปลายจนใน 4 โมงแลงแล้วยังฮ้อนแดดอยู่ แดดฝนบ่เนาะ แดด แดดนี่บ่ แดดจังเลย ไวๆ ไวๆ มันจะค่ำก่อน
บ่ยากแล้ว รถก็มีเนาะพี่น้อง บ่ยากเมือ
โอ้ย บ่ได้กินต้มเป็ด บ่ได้เมือแล้วมื้อนี้นะ หึ หมายหัวไว้แล้วเพิ่นว่า พ่อใหญ่ลอยเฮาได้อดข้าวแท้ๆ มื้อนี้นะ
บ่อดดอก เปิดไฟได้อยู่บ่ดิ
ได้แล้ว หลานชายก็อยู่ ปาคนลอยอยู่เฮือนพี่น้อง ค่ำเลยอยากเมือแล้วได๋ คนลอยสิงมมืด ยิ้ม
เมื่อย
เมื่อยบ่ ผู้ทั้งมัดทั้งฟ้อน
ไว้มันม่วน
<laughs> มัดข้าวก็สั่งให้ลูกชายเต้นพี่น้องเอ้ย ผู้ลูกชายฮ้อนหัวเหลือมมาบๆ อยู่ สั่งให้ลูกชายเต้น มันสิเต้นนำบ่เนาะ
เต้นระบำบ่ได้เด้เนาะ
เอาไปส่งอยู่รถไถนั่น
โอ้ คือไปกินนั้นหมากแตงปะ
ค่ำแล้วพี่น้อง มัดก็บ่แล้วซ้ำ ยังอีกหลายไฮ่เติบ ข้าวตัด หลังจากที่เฮามัดบ่แล้ว เฮาก็สิขน ขนคือเก่าพี่น้อง ขนซอยเพิ่นรถหนึ่งสองรถก็สิเมือเลย มาตั้งแต่บ่ายโมง นี่ก็ 5 โมงปลายเลย ตะเว็นตกดิน บรรยากาศยามค่ำๆ นี่พี่น้อง งัวควายตามทุ่งนา เพิ่นกำลังไปขน ขนเต็มรถขึ้นรถหนึ่งแล้วก็สิเมือหั่นวะ ถ้าถ่ายบ่ชัดอีหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายไวถ่ายช้า มือกล้องก็สั่นๆ จับกล้องก็สั่นๆ สั่นก็บ่แม่นสิสั่นถอย สั่นสู้ สู้ตลอด เพิ่นขน ทั้งขนทั้งเลียง มาขึ้นรถหนึ่งให้เพิ่นเมือนี่ มัดก็บ่แล้ว มาซอยก็ยังอีก ทางนี้ก็ยัง ส่วนอีกสามไฮ่ก็อย่าไป เพิ่นมัดเองเพิ่นมื้ออื่น โอ้ เพิ่นไปขับรถ บ่มีคนขับเป็น น้องชายก็ขับบ่เป็น ให้เพิ่นขับเองเพิ่น บ่าวภูไท จักเป็นบ่เป็นดะ สิพาปีนไว้หม่องใดได้รถเพิ่นน่ะ โอ้ ขับรถกะ ขนๆ ฟ้าวเมือ ค่ำละ ทางไกล คันทางใกล้ๆ คันอยู่บ้านใกล้ก็สิซอยจนแล้วอยู่ อันนี้ทางไกลโพด บ่แล้วก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ซอยมื้อหนึ่งก็ดีใจแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะ ผู้ถิ่มผู้ขับ แล้วเขาก็วีบฟ้อนข้าวใส่หัว เป็นตากล้อง โอ้ อากาศยามค่ำๆ นี่พวกกำลังเฮ็ดเวียกม่วน ค่ำก่อนล่ะ บ่แล้วซ้ำ <coughs> ไปขนข้าวซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิได้